นี่ มึงเลยเป็ดจำนวนมหาศาลเนอะ <laughs> มา ไม่พูดมากตามเพลง
On your mark On your mark
ไม่คิดจะเล่นหน่อยเนาะ มันแจกร้อยโลฟรีอะ
เอ้ยกูได้ริโอแล้วกูพอใจแล้ว ไม่ต้องชวนกู I'm fine thank you and you
เซาตี้ว่ะ
เขียนชื่อกูเขียนชื่อกู ไอ้ยังไม่เขียนชื่อกูเข้าไป ได้เลยเขียนชื่อกูได้เลยมึงดูดิ
ได้เออน่าเชื่อมากเลยเพื่อน
เออลองดูไอ้เหี้ยไม่เชื่อมันก็รู้
ได้
เชื่อว่าเมื่อวานลืมเก็บเกมอีพิกชิบหายแล้ว <laughs> นูเบียส อ๋อไม่มาโอเคชื่อหมา
ไม่มีเลย โอ้ยเฮ้ยทองเยอะอะ
โอ้ย
สองดาวยังเยอะเลย
เอ้ยน้ำมือต้องเขียนคำว่านุอย่างเดียวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮียช่วยไปน้ำปะ
ตอนนี้เขาแจกอะไร
เนี่ย นูบี เอส ไม่มีนะ
เฮ้ยมา
โอ้โหเค็มมากเลยเพื่อน
โอ้โห
โคตรเค็มเลย
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนชื่อด่วนเลย
<laughs>
เราเขียนคำว่าไอเฮียมินดู
เฮ้ยเฮ้ยมีมี
เฮ้ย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 
นะเขียนอะไรที่ที่มันมงคลไว้เฮีย
เขียนคำว่า
มัน
not ไอ้ bad นะแม็ก อะไรอะไรฮะ มึงจะว่าทำเฮียเลย
<laughs>
เฮ้ยมาวะ เฮ้ยนี่
นี่ เฮ้ย
มาเปล่า
จีจี้ใช่มาเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กี่โลของฟรีไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้เพชรตัวเองเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย ดวงมา
โอ้แล้วให้โมโมอิมาแสดงว่ามันมา
ต่อไป มีอีกตัว สี่สิบโลอ่ะ
ไปมาสคริปต์สคริปต์เลย
เฮ้ยมันมันมีโอกาสที่แบบจะจะเด้งเป็นสิบโลอยู่ เคยเจออยู่อ่ะ แค่น้อยๆเองอะ
<laughs>
นานๆทีเจอครั้ง
ไม่ต้องเจอดีกว่าแบบนั้น
<laughs> ฮะ มันรับตายิงกันตีเหรอ มึงไอ้สกิลมันเป็นอยู่เลยกี่
กูไม่ได้ไม่ได้มองอันติอ่ะโทษทีอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว หกสิบไป แต่ตัวนี้ก็ยี่สิบ เฮ้ยเฮ้ยโอเคเก็บ อะไรนะ ไอ เฮียไม่ทันวะ โอ้ มันไม่มีอะไรเลย ใจเย็นนุ กูแตกแน่ไอ้เหี้ย
อู้อู้
ไม่มี
โรล เอาเอาเพื่อมึงเลยเพื่อนเนี่ยเอาไป
<laughs> แปลงตันเลย
เอาเปล่า
เอ้ยเอ้ยมามามาไอ้เหี้ยมา
เฮ้ย
โอ้ my god
มาไหมเนี่ย
มันมันต้องมาดิ เกมดีๆอ่ะ เกมเฮ้ย เฮ้ยใช่เฮียเรียบร้อย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย
鳥見総合学
<laughs>
正義
ไอ้เหี้ย ได้ได้ดีแล้วเอาใหญ่นะมึงไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์อะ
このような場に
กูใส่มึงไม่ต้องตัดต่อยากเลยมึงกูใส่ซาวไว้แล้ว
<laughs>
金川かすみ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเลยยี่สิบโลเพชรกูยังไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ
よろしくお願いいたします。
ไม่เอา
เหี้ยกูดูแบบ skill เก่งไหม มันก็ดีอยู่นะ เออดี ใช้ได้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  แล้วนี่
อู้ ใหญ่จริงๆ
<laughs>
ไม่ไม่แตงโมไม่เห็นเลยเมื่อกี้
くるりん。
อาจจะดีมั้ง
ทำไมต้องทำไมน้องต้องมีปีกข้างหลังเลย
กันน้องคือเผามีปีกมั้ง
อ๋อ Angel The Force Roblox
อ่ะกดเลยแล้วกัน เหี้ย
実現
มาไวว่ะ
金川かすみ。
กูกูกะว่ากูจะกดประมาณสองเอ่อสองร้อยโลเลยนะแม่งไม่ถึงร้อยโลกูก็ได้แล้วไอ้เหี้ย
ช่วงนี้คลิปคลิปจดไวนะ ช่วงนี้คลิปจบไว
<laughs> ฮึบไอ้มี
ไหวไร
試練が怖い。苦難や
หรือกดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยโลมันจะได้คุ้มๆหน่อย
立ち向かってあげましょう。
โอ้ยวันจันทร์เนี่ยขี้เกียจเล่นว่ะ
เจ็ด หรือกูปล่อย
เออ fucking lazy man
แม่งได้แบบไปลงทุนทั้งหมดในตู้เฟสเดียว
เออตู้เฟซมันมีตัวดีๆอยู่เยอะไหมอะ
ใช่ตู้เฟสตัวดีทุกตัว
เออ รอตู้เฟซไปดีกว่าอีก
ไม่ไม่รู้สึกเสียดายอีกหนึ่งร้อยอ่ะ นะแต่ก็หนึ่งร้อยพีช่างแม่งเหอะ
เอาเมื่อกด
ของฟรีอ่ะ
เออเสียดายก็กดดี
ไหนอ่ะ นี่ จุดไปน้ำจริงด้วยเฮีย ของดี ก่อนหน้านี้กูพลาดเลยกูไม่ได้กด
ใคร
มันเป็นตู้ก่อนหน้านี้เอง คลิปคลิปจบแล้วไอ้เหี้ย เล่นอีเวนต์โชว์เลย
คลิปจบไวนะช่วงนี้
残してきた業務が
ต้องอัพเวลสินะ
みたい。
ね。どこまで行けるか気になりませんか？
อัพ อัพไปก่อน
状況を教えてください。すぐに対応します。はい。
ได้ใจไม่ค่อยว่ากันฮะ
今日の授業はここまで。
เพิ่มดาวฮะ
海だから。
ฮะ โอ้ ได้ครั้งแรกกันมันได้มาเถอะได้ได้เพิ่มมาหนึ่งร้อยว่ะ
それでは付き合っていただけません。
ก็คือแค่กดเดียวกูได้มาแล้วสี่ร้อยเออสี่ดาวอ่ะเจ๊
フルリン。
ๆลุย
じゃあ、行くよー。なかなか楽しいですね。あっちに行きましょう。攻守、支援を。
โอ้ ยิงเป็นลูกซองเลย
もうこの瞬間を逃せば、もう二度と聞けませんが。夏はこうでないと。夏はこうでないと。
Easy
現時刻をもって戦闘態勢を解除します。あ、
เปียว
先生、ミカ様とイチカを見かけませんでしたか？
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เจ็บบ่เฮ้ย
先ほどから姿が見えなくて。
แรงอีก
<laughs> เหี้ยเลย
面倒ごとに巻き込まれてないといい。
อีเวนต์สตาร์เรลีวันนี้ไอ้โฟกตันฮอลชื่ออะไรวะเออไอ้อะไรอย่างนั่นแหละ
ไอ้แชสเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่ว่า
ないんじゃないでしょうか。
เออนั่นแหละ
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ไม่บอก
อีเวนต์เหรอหรือหรือ end game content end game
ไม่เกมไอ้อะไรเมมโมรี่สักอย่างกูลืมชื่อมันแล้วช่าง
Memory of Chaos เหรอ
予想
ไม่ใช่ไม่ใช่ Segment Shadow
อ๋ออ๋อ Apocalyptic of Shadow เหรอ
เอออันนั้นแหละ
トリニティの攻撃術は優秀ですから。まだまだ行きますよ。もっと激しく。夏はこうでないと。
เนี่ยไฟไฟแค่นี้ขนาดไม่มีแดเรียก็โหตายหัวของกูอะ
อ่าดาเลียงไม่มีอะหนุ่มเมื่อไหร่จะมี
แม่ง ยังไม่กดดิเพชรยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
残してきた業務が気がかりで。
มึงลองนึกสภาพดูนะถ้าแบบมีดาเลียไม่ไม่จะเจ๋งกันเลยได้มีดทีมเบรกแม่งฟื้นเนี่ย แล้วถ้าในอนาคตมันมีแบบสามารถทำให้
ปัจจุบันทีมเบรก
buff ทีม damage DoT อะแบบติดคีย์ได้คุมันจะเจ๋งกันไหนอีกวะ ไอ้เหี้ย DoT ติดคีย์
ดอทไม่มีขี้อะ
ไม่มีปัจจุบันไม่มี แต่ถ้ามันมีเมื่อไหร่ก็
ไม่กูไม่เล่น
นะ
ไม่เล่นดอทขอโทษที
私はこっちだよ。ここから先は進ませないわ。逃げないでください。ええ、当然の結果です。残してきた業務が気がかりで。楽しい楽しい水遊びの時間です。楽しいですね。もうどうにでもなるって。夏は
ไอ้มันโหดอ๋อยังกูเปิดเสียง stream มึงอยู่เลย
<laughs>
ไอ้กูใครไม่หัวเราะอยู่
どうしました？ただの水風船ですよ。ちょっと予想外の展開なんだけど。
อ๋อ Apocalyptic Shadow ถูกแล้ว
เออ Apocalyptic Shadow คราวนี้เป็นตัวอะไรอะบริจินเหรอ
ตาม อาเจนติกับไอ้ลิงทีวี
อ๋อ
ค่อนข้างง่าย ง่ายกันไปเปล่าวะ
ไม่กูกูขอแค่ไม่ใช่เฮียบริจินเนี่ย แม่งคือแบบไม่รู้จะใส่อะไรบริจินมาแล้ว
フルリンでは先生がスケ
ไอ้เฮียมันแข็งจังวะ
เฮ้ยมันจึงอะไรเอง
おごりましょうか。
อาเจนติแม่งตีไม่เข้า
ด่านสุดท้ายเหรอ
เออ
มันต้องเล่นเบรกก่อนไม่ใช่เหรอถ้าจะเล่นไอ้นั่นนะ
เอ้า ไอ้เฮีย อะไรอ่ะแม่อันเก่ายังไม่แตกมึงมาใหม่แล้วมึงบ้า
<laughs> รอดเบรกอะ
โอ้ ไอ้สัตว์อันเก่ายังไม่แตกเลยปล่อยใหม่มาเรา แม่งเอ้ยดาเลียต้องมาเลย
<laughs> ดาเลียต้องมาแล้ว ดาเลียมันไม่สนด้วยซ้ำว่ามึงจะมีเบรกมึงไม่เบรกไง มึงโดนเท่านั้นแหละ
ดาเลียต้องเข้าเลย แม่งช่วงนี้กูขี้เกียจเล่นด้วย แม่งแพทนี้แม่งแจกเพชรได้กี่เพชรวะเนี่ย สิบโลสองพันสองวัน เหี้ยไม่ถึงสามสิบโลด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs>
ยี่สิบโลแจกทำไม
แค่แจกแค่ก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย